ดีดี ต้นแค่นี้เองครับ เก่งดิ จิ๋วหลิวกำลังเข้มข้นแต่ถ้าเก็บเอาไว้อีกหน่อยนึงก็จะอร่อยมากๆ มันอยู่ใกล้มากอะมันอยู่แค่นี้เองอะ อยู่แค่นี้เองอะ <laughs> มันอยู่แค่นี้เองใช่ไหมแซม ฮัลโหลอีวา อีฟาเอาไม่ใช่เท็ดดี้ฮัลโหลเท็ดดี้ นั่งตากแดดเหรอ ดูสิ อุ๊บ ดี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  ดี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  ดีดี ดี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  ร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์ดี ดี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  ดีดีดี ดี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  วู้เยอะไหม ดกมาก และที่สำคัญใกล้มือด้วย ดูดิใกล้แค่นี้อ่ะ ดิ ดูดิต้นน้องอ่ะ ลำต้นน้องแค่นี้เอง ดูดิ ต้นแค่นี้เองครับ ดูกิ่งดิ กิ่งก้านแบบอุ๊ย เธอนี่มันแอปเปิลจิ๋วเห็นไหม จิ๋วหลิว แอปเปิลที่ลูกเล็กที่สุดแล้วครับตอนนี้ ดูใบ ข้างล่างเป็นแบบเป็นขนขนหน่อยนึง แล้วก็ลูกก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อวานนี้ชิมดูแล้วรสชาติกำลังเข้มข้น แต่ถ้าเก็บเอาไว้อีกหน่อยนึงก็จะอร่อยมากๆ ก็จะอร่อยกว่านี้ แต่กินตอนนี้ก็ได้แล้วในบางส่วนนะคะ อย่างนี้ ดูสิ ดูดิ ดูดิ ในฝันเลยอะ อยู่ใต้ต้นผลไม้แล้วก็คือเด็ดกินได้เลย ใต้ต้นผลไม้แล้วก็คือเด็ดกินได้เลย เอื้อมถึงต้นไม่ต้องสูง ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่นี่ก็มีแอปเปิล เดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่ง แล้วนี่คือแบล็คเบอร์รี่ อยู่ที่บ้านก็มีแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ ลูกนี้สุกกินได้แล้วเนี่ย แต่ยังไม่เก็บครับ นี่สุกกินได้แล้วเนี่ย แต่มันเป็นเหมือนแบล็คเบอร์รี่ป่าแหละ ที่มันแบบเกิดเองอะน้องเกิดเองอะเนี่ยดูนี่สิ เนี่ย น้องเกิดเอง น้องก็เลยแบบจะมีหนาม แล้วลูกก็จะเล็กนิดนึงนะคะ มีพันธุ์ที่แบบเป็นพันธุ์ด้วยนะ พันธุ์แบบไม่มีหนาม แต่ว่ายังไม่เป็นลูก ยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ค่ะ อันนี้ยังไม่สุก ยังเคี้ยวปีอยู่เลย เคี้ยวปีอยู่เลยครับ เดี๋ยวสุกแล้วก็จะเริ่มแดงๆ เนี่ย เป็นอัญมณีเลย เหมือนแบบข้าวโพดอัญมณีอะ ที่มันมีหลายๆเฉด หลายๆสีในฝักเดียวอะ นี่ ดูดิ ที่บ้านพี่สาวฉันนะ ที่นี่คือบ้านพี่สาวของฉัน นี่ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ อันนั้นแอปเปิ้ล ยังไม่สุก เนี่ย พอน้องแก่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ ไล่สีกันมา แล้วพอสุกก็จะเป็นสีดำ อันนี้ยังสุกอมเปรี้ยวอยู่ สุกที่แบบสุกจริงๆจะเป็นแบบนี้ เนี่ย สุกจริงๆเลย เดี๋ยวเด็ดให้ดู พึบ นี่ มีความนุ่มๆแล้ว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ แป๊บนึง นี่ ชิมเลย เปรี้ยว เปรี้ยวอยู่ดี
More about enrolling in Rocket League's #1 live coaching program called